คุยเล่า-เม้าท์-ข้ามทวีป
คุณอาร์ตคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณสุเมธากับคุณเสมาครับ
สวัสดีคุณอาร์ตครับ
คุณอาร์ตภาษาเยอรมันทักทายสวัสดีนี่เขาใช้คำว่าอะไรคะ
ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงใกล้ๆเที่ยงนะน่าใช้คำว่า Guten Tag ครับผม
อ๋อค่ะ
Guten Tag อย่างนี้เหรอฮะคุณอาร์ตครับ
อ่า Guten Tag ครับผมใช่
อ๋อ
อืม
อันนี้คือภาษาดอย
ครับ ก็จะคล้ายๆ ภาษาดอยใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลาคล้ายๆภาษาอังกฤษนะครับตอนเช้าก็อาจจะใช้คำว่า
อืม
Guten Morgen ก็เหมือน Good Morning
อ
อ๋
อ่
ืมค่ะ
อ
า
ครับ
ใช่ครับผม
พอเที่ยงก็เป็น
Guten Tag ครับผม และช่วงเย็นก็เป็น
Guten Tag
Guten Abend เหมือน Good afternoon อะไรอย่าง
โอ
อ
เงี้ยครับ
้
ืม
อ่า
ยากมากนะ
ยากครับยากครับ
<laughs> จำไม่ได้แน่ ลืมความจำสั้น
นิดนึงครับนิด ภาษาเยอรมันง่ายครับง่ายนิดเดียว
โอ
อ๋อ
ที่เหลือยาก
้ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวครับคุณอาร์ตที่เหลือยากหมดเลยฮะ
<laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะ
ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอบพระคุณมากๆแล้วคุณอาร์ตโพสต์ใน Facebook โอ้โหต้องบอกว่าแฟนๆของคุณอาร์ตนี่เกือบครึ่งแสนเลยนะ
อืม
โอ้ยเกินแล้วเกินครึ่งแสนแล้ว
ยินดี
เยอะมากเยอะมาก
เลยนะครับ
ค่ะ
เพิ่งเข้า60,000เมื่อไม่กี่วันนี้มาเองครับผม
แค่นั้นเอง
อ่า
<laughs> เยอะมาก
<laughs> ก็ต้องขอบคุณทางจสร้อยด้วยมั้งครับ <laughs> ที่ช่วยโปรโมท
นะ ใช่คือสำคัญที่เนื้อหามากกว่า
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่
เนื้อหาที่คุณอาร์ตเนี่ยโพสต์ไว้
น่าสนใจ
น่าสนใจมากนะคะ
อืม
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะ
อ่า
แล้ววันนี้เนี่ยก็ไปเลือกเอาสองเรื่องที่น่าสนใจนะคะแต่ก่อนที่จะไปคุยกันขออนุญาตให้คุณอาร์ตช่วยอัปเดตให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่เยอรมันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างทรงตัวแต่ค่อนๆไปทางแย่นิดนึงนะครับเพราะว่า
อืม
ช่วงเดือนที่ผ่านมาครับเดือนสิงหาคม มันเป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นเดือนที่ โรงเรียนปิดเทอมเพราะฉะนั้นนะฮะคนเยอรมันและรวมไปถึงคนยุโรปเนี่ยต่างก็จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวกัน
อืม ค่ะ
อ่าและโดยปกติทุกปีเนี่ยครับเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนที่คนเยอรมันเนี่ยนิยมบินไปเที่ยวเมืองไทยนั่นเองฮะ
อ่าแต่ปีนี้บินไม่ได้
อ่ แต่ปรากฏปี ใช่ครับปีนี้บินไม่ได้ก็เป็นที่น่าเสียดายแต่ไงก็ตามฮะทางรัฐบาลเยอรมันก็บอกโอเคถ้าอยากจะเที่ยวกันก็สนับสนุนให้ท่องเที่ยวในประเทศ
ค่ะ
หรือ ถ้าสุดๆแล้วก็คือท่องเที่ยวกันในยุโรปกันเองนี่ละกัน
อื
อ่า
มโอ้โห
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ไงก็ตามฮะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะการที่เดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อในการที่เราจะไปเจอกับคนต่างๆมากมายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นฮะพอเข้ามาช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าช่วงที่กลายเป็นว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อฮะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
มาตามกับคนที่กลับมาจากท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
อืม
อ่า
เขาไปเที่ยวต่างประเทศเยอะไหมคะ จำนวนคนเข้าออกแต่ละประเทศเยอะไหม
อ่า คิด ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนแต่รับประกันว่าเยอะแน่นอนครับ <laughs> แต่ต่อค่อนข้างเยอะแน่นอนนะ
ค่ะ อ๋อ เนาะ
คือมันเป็นการเดินทางไปมาเลยฮะอย่างคนประเทศนี้ก็มาเที่ยวเยอรมันคน
เออ
ครับ
ค่ะ
เยอรมันก็ไปเที่ยวประเทศนี้การเหมือนแบบแลกเปลี่ยนกันเลยฮะ
โอ
อ่
อ๋อ
้
า
โอ้ยแล้วคน
แต่อยู่ในกลุ่มเฉพาะยุโรปด้วย
ใช่ฮะ
อ่าเชงเก้
กัน
ใช่ครับ
น
อืม
ในกลุ่มในเชงเก้นกลุ่มในยุโรปด้วยกันนะฮะแต่
อืม
อืม
ว่าก็จะมีบางพื้นที่นะฮะอย่างเช่นว่าอย่างเยอรมันเนี่ยเขาจะประกาศว่าประเทศนี้ห้ามไปนะอย่าไป
อืมอืมมี
เขาก็
อ๋อ
เตือน
จะประกาศเป็นเขตพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ
ครับ
คือคนที่ไปเนี่ยกลับมาต้องโดนกักตัวกับโดนตรวจเชื้อ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เขาก็จะมีมาตรการอยู่ระดับหนึ่งว่าถ้าคุณไปที่นี่มาคุณกลับมาคุณก็ต้องโดนแบบนี้หรือถ้าคุณไปพื้นที่ปลอดภัยกลับมาก็อาจจะมาตรการลดหลั่นลงไป
อ่า
อืม
อืม
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะ
ครับผม
ก็
ก็แย่นิดนึงก็ตัวเลขก็กลับมาขึ้นเกือบเกือบวันละ2,000นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเพราะว่ากลุ่มในยุโรปเองก็ระบาดกันเยอะนะคะอืม
ใช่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 
ใช่ครับผมแต่ถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนพอสมควรนะครับ
อ่า ใช่ใช่ค่ะยังไงก็
อ่า ใช่ครับผม
ดูแลตัวเองนะคะ
เอาใจช่วยนะเป็นกำลังใจให้นะคุณ
อืม
ครับผม
อาร์ตนะ
ลูกเล็กน่า
ขอบคุณมาก
เออ
รักม
ครับ
กำลัง
าก
แหม
<laughs>
เนาะ
หน้าหยิกแก้มเหลือเกิน
เนาะน่ารักมาก
โอ้ ไว้จบโควิดแล้วบินมาหยิบแก้มนะครับ
โอ้อย่าเชื้อเชิญนะอย่าเชื้อเชิญนะผมไปจริงนะ
อ่าแน่ เดี๋ยวแห่กันไปหยิกแก้มน้อง
อ่า โอ้เดี๋ยวมากันทั้งรายการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แก้มน้องช้ำแน่เลย
เออ
อ่ะมาเข้าเรื่องได้เลยค่ะคุณอาร์ตเอาเรื่องของเกณฑ์ทหารก่อนเพราะคุณเสมาอยู่ในวัยเกณฑ์ทหารค่ะ
ได้แล้ว
ครับผม
โอ้คุณเสมา
ครับ
โอเคครับผม <laughs> ยินดีครับคือจริงๆเรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ยครับเพิ่งกลับมาพูดอีกครั้งในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ โอ
นะครั้บแต่ก่อนอื่นต้องเท้าความนิดนึงคือว่าเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีการเกณฑ์ทหารแล้วตั้งแต่ปี 2011
อืม
อืม
อ่า
ค่ะ
ยกเลิกไปแล้วเป็นการยกเลิกไปแล้วเพราะว่าด้วยเหตุผลหลายเหตุผลนะครับในเรื่องของงบประมาณหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้มีการเกณฑ์ทหารและแต่เริ่มมีการกลับนำมาพูดใหม่อีกครั้งในช่วงปี 2017 และ 2018
อ๋อค่ะ
อ่า ได้ฮะโดยคนที่เริ่มนำมาพูดก็คือรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเยอรมันนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
เป็นหญิงแกร่งฮะเป็นหญิงแกร่ง
อ๋อค่ะ
อาเนเกรตครัมคาเรนบาวเวอร์นะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มพูดว่าเอ้ยเราควรจะกลับมาเกณฑ์ทหารกันอีกรอบดีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
เริ่มมีการดีเบตมากขึ้นแต่ทีนี้ ก็ มีเสียงที่ไม่เห็นด้วยค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็มีการถกเถียงกันในระดับหนึ่งจน
ค่ะ
เรื่องก็สรุปก็คือเรื่องซาไป พอมาเริ่มในปีนี้ฮะก็เริ่ม มีการกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ว่าเราควรจะกลับมาเกณฑ์ทหารกันอีกดีไหม
เหตุผลของเขาคืออะไรคะ
<laughs> ใช่ครับ เหตุผลจริงๆนะครับคือยังไม่ได้มีชัดเจนนะเพราะมันอยู่ในการถกเถียงแต่เท่าที่เห็นนะฮะก็คือ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าจำนวนของทหารนะฮะ
อืม
น่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญในเยอรมัน
อืมอืมค่ะ
อ่า พอโดยการที่ว่าเราไม่ได้เป็นระบบเกณฑ์ทหารถูกไหมครับก็จะเป็นระบบที่สมัคร
ค่ะ สมัครใจ
อืม
ใครอยากเป็นทหารก็มาสมัครจริงๆเยอรมันทหารเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพ
อ่า
ครับ
อ่าค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอเป็นอาชีพที่ชัดเจนคือคุณเข้าไปเรียนไปสร้างชีวิตไปมีรายได้ก็คือเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัว
อืมค่ะ
นั่นเองฮะ ก็เป็นอาชีพเลยใช่ฮะแต่เดิมก็คือพอเปลี่ยนมาเป็นระบบสมัครปุ๊บก็จำนวนเป็นที่แน่นอนฮะคือพอไม่ได้เกณฑ์เนาะอะไรก็ตามมันก็เริ่มลดลง
อืม
ลดลงจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามันควรที่อาจจะต้องกลับมาเกณฑ์ใหม่ไหมหรือยังไงก็ตาม
อืม ค่ะ
แต่ไงก็ตามฮะก็ถกเถียงกันอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็คือว่าตอนนี้ก็จบอยู่ที่ว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกันตอนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็คือน่าจะอยู่ที่ทางพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเสนอให้ว่าโอเคคุณลองไปปรับวิธีไหมว่าทำไมคนมันถึงสมัครน้อย
อืม
อ่าลองไปดูก่อนไหมว่าทำยังไงที่จะดึงดูดให้คนกลับมาเกณฑ์ทหารได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ อื
อ่า
ม อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามว่าการประชุมกันเขามีการ
ใช่ฮะ ใช่
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าระดมความคิดเห็นหรือว่ามีการหยั่งเสียงประชามตินู่นนี่นั่นนี้เขามีไหม ประชาพิจารณ์อะไรอย่างนั้นมีไหมคะ
คิดว่า คิดว่าโดยปกติจะคุยกันในสภาก่อน
อ๋อ
นะฮะจะคุยกันในสภาระดับหนึ่งก่อนพอเสียงถึงระดับหนึ่งอาจจะนะแต่จริงๆคือคิดว่าคนเยอรมันน่าจะค้านเยอะนะครับในเรื่องประเด็น
อืม
อ๋อ
นี้
อ๋อเหรอคะ
ในเรื่องประเด็นนี้น่าจะค้านกันเยอะเพราะว่าน่าจะไม่มีใครชอบที่ถูกไปเกณฑ์ทหารนะฮะแต่ว่าการเกณฑ์ทหารของเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะแตกต่างจากประเทศอื่นนิดนึงตรงที่ว่า
อืม
คือคุณไม่จำเป็นที่ต้องเป็นทหารอย่างเดียว
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าโอเคพอถึงวัยเมื่ออันนี้คือเป็นระบบเก่านะฮะพอถึงวัยที่คุณต้องเกณฑ์ทหารเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปเป็นทหาร
ครับ
หรือจะไปทำอย่างอื่นที่ ช่วยเหลือสังคมแทน
อ๋อ
อืม
อ่า
เออ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แต่เช่นว่าร่างกายคุณอาจจะไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามมีเหตุผลทางด้านสุขภาพคุณอาจจะไม่ต้องเป็นทหารแต่คุณอาจจะไปดูแลคนชรา
เออ
อ่า
อืม
ค่ะ
เป็นการตอบแทนสังคมอีกทางหนึ่งก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ
อืม
งั้นก็ต้องรอติดตามว่าผลสรุปของที่ประชุมแต่ละพรรคแล้วก็ในสภาเนี่ย
ครับ
เขาจะออกมาเป็นยังไงก็คงต้องติดตามกันอย่างนั้นนะคะ
ต้องรอลุ้นนิดหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดมันเข้ามาเนี่ยเรื่องต่างๆก็เงียบไปทุก
รอลุ้นอือ อ่า ค่ะ
ครับ
อย่างโควิดทำได้ทุกอย่าง
<laughs> โควิดเปลี่ยนโลกอะค่ะเปลี่ยนทุกอย่าง
เออ
ใช่ครับ
เลยเออ
ใช่ครับ
ค่ะแม้แต่เคยเห็นคุณอาร์ตพูดถึงเรื่องของคือเขาอาจจะไม่ต้องการทหารเยอะก็ได้เพราะว่าเรือดำน้ำเขายังมีไม่กี่ลำเลยใช่ไหม
<laughs> มีอยู่ประมาณ มีอยู่ประมาณ6ลำนะครับถ้าจำไม่
เออดูสิประเทศ
อ๋อ
ผิดนะครับ
เขาใหญ่ขนาดนั้นเขายังมีเรือดำน้ำ6 ลำใช่ไหม
พอเหรอ <laughs> หกเรา
แล้วเขาผลิตขายด้วยเขาผลิตเรือดำน้ำขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นผลิตและส่งออกมากกว่าใช่
อืม
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
อ่า
เรือดำน้ำเขานี่แบบประสิทธิภาพสูงมากจำได้ดูหนัง
อืม
อูอะไรนะ
สูงฮะสูง น่าสนใจฮะ
เออ
น่าเดี๋ยวจะต้องเขียนบทความเรื่องนี้โดยเฉพาะต่างหาก
เออนะคะ
แต่ถ้ามีโอกาสนะครับ
อ่ะ ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะส่วนเรื่องของบาเยิร์นอันนี้ต้องถามคุณเสมาเลยเพราะคุณเสมาน่าจะเป็นคอบาเยิร์นไหมใช่ไหม
ใช่ครับผม
บาเยิร์นมิวนิกเหรอฮะทีมฟุตบอลใช่
เอ อ
อ่
ไหมฮะใน
ทีม
า
เยอรมนี
ฟุตบอล
เออล่าสุด
ใช่ฮะเมื่อ
โด่ง
เพิ่งคว้าแชมป์ไป
พูดถึง
นี่
โอ้โหสุดยอดครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ปีนี้เป็นปีของเขาจริงๆฮะทีมนี้
ถูกต้องถูกต้องแล้วเขาคว้าแบบหล่อๆด้วยนะคือชนะทุกนัดที่ลงสนามนะ
โอ้โห
ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของบาเยิร์นที่ปีที่เขาได้แชมป์นะฮะเออ
อืม
อื้อหือแน่เรื่องนี้คุณเสมาเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ
หล่อมากหล่อมาก
ค่ะคอบอลค่ะคอบอล <laughs> คอบอลตัวจริง
ครับ ครับผมครับผม
ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่เราจะคุยเรื่องของรัฐบาเยิร์น
ใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะอันนี้
อ่า
เป็นชื่อรัฐใช่ไหมคะ เขาเรียก
เป็นชื่อรัฐครับ
บาวาเรียนเหรอคะบาวาเรีย
เป็นบาวาเรียหรือว่าบาเยิร์นก็ได้ครับ
อ๋อ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยน่าจะคุ้นชินกับบาเยิร์นมากกว่าเพราะว่ามันคล้องกับชื่อทีมฟุตบอล
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
ใช่ฮะเราก็อาจจะคุ้นกับคำว่าบาเยิร์นมากกว่าบาวาเรียก็เป็นชื่อรัฐเช่นเดียวกันครับเป็นรัฐเดียวกัน
แล้ว อืมอืมค่ะ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะ
ความน่าสนใจของรัฐนี้
ค่ะ
ที่พ่อบ้านเคยต้องพ่อบ้านแชร์ต้องขอบคุณข้อมูลจากลงทุนแมนนะฮะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็คือว่าแชร์ข้อมูลมาปุ๊บคือรัฐนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่า เยอรมันเนี่ยมี16รัฐ
ค่ะ
อืม
รัฐเนี้ยเพียงรัฐเดียวเนี่ย มี GDP สูงกว่าประเทศไทย
ค่ะ
รัฐเดียว
ทั้งที่ว่า
นี่สูงกว่าทั้งประเทศเลยเหรอ
รัฐเดียว ใช่ครับรัฐเดียวสูงกว่าประเทศไทยทั้งประเทศคือจริงๆไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวครับสูงกว่าประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศเลย
โอ้
อืม
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็สูงกว่ารัฐอื่นๆในเยอรมันด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแต่คือ สูงกว่ารัฐอื่นๆถ้าที่เทียบมาถ้ามองแค่ GDP ตอนนี้บาเยิร์นเป็นอันดับที่สอง
อืมอันดับที่
ว้าว
อ่
สองในเยอรมั
อ๋อ
า
น
อ๋อ
เป็นอันดับที่สองในเยอรมันครับแต่เรื่อง
อ๋อ
ครับ
พวกนี้พูดยากครับมันมีอันดับมันมีขึ้นลงกันได้
ค่ะ
อืม
อ่า ได้ฮะแต่มาดูว่าประสิทธิภาพคือทำไมเขามีถ้าเทียบกับประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับประเทศคือเขามีคนน้อยกว่าเรา6เท่า
อืม
อ๋อ
เขามีพื้นที่เล็กกว่าเรา7เท่า
อืม
แต่เขาเนี่ยสามารถสร้าง GDP สูงกว่าประเทศเราได้
อืมค่ะ
อืม
อืมใช่ฮะอันเรื่องนี้เป็นสิ่ง
เพราะอะไรบ้าง ค่ะ
อ่าเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลแล้วก็ความคิดส่วนตัวนะครับ
ครับ
ผมมองว่าหนึ่งคือทำเลของรัฐบาเยิร์นเนี่ยทำเลมีทำเลที่ดี
อืม
คือหนึ่งก่อนเลย คือด้วยทำเลของรัฐเนี้ยฮะรัฐเดียวแต่สามารถ ตัดติดอยู่สามประเทศ
อืม
อ่า สามประเทศในที่นี้ก็คือประเทศออสเตรียประเทศเช็กและประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำให้ระบบโลจิสติกในการขนส่งสินค้าหรือก็ตามบริษัทที่มา ตั้งธุรกิจในบาเยิร์นเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบในเรื่องของโลจิสติกแหละ
อืม
อืมใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่
อ่า
ค่ะ
ในเรื่องที่สองก็คือความฉลาดฮะความฉลาดในการลงทุนความฉลาดในเรื่องของการพัฒนา
อ๋อ อืม
ถามว่าเยอรมันเนี่ยจริงๆคือเป็นหนึ่งในประเทศนะครับที่มีปัญหาเรื่องของทรัพยากร เรื่องของ raw material เรื่องของถ่านหินเรื่องของเหล็กเรื่องอะไรของอะไรก็ตามเนี่ยเยอรมันต้องนำเข้าหมดเลย
อืมค่ะ
อ่ารวมไปถึงหรือตัวบาเยิร์นเองก็ต้องนำเข้าวัตถุดิบพวกนี้ครับ
ค่ะ
เข้ามาเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่เขาทำคือเขาเน้นลงทุนในเทคโนโลยี
ใช่
นวัตกรรม
โอ้ค่ะ
แล้วก็วิศวกรรม
อืม
อืม
อ่า
อันนี้สุดยอดแล้วค่ะสำหรับเยอรมัน
ใช่ฮะ อ่าพอเขาทุ่มเงินลงไปตรงนี้ฮะ
ค่ะ
มันทำให้กับว่ามันคือการที่เขาเนี่ยสามารถนำเข้าวัตถุดิบแล้วมาทำให้สินค้าตรงนี้เป็นมูลค่าเพิ่ม
เพิ่ม ใช่
อ่า
อืม
และสามารถขายคือจริงๆเนี่ยการถ้าเราลงทุนตรงนี้ margin ของสินค้าเนี่ยมันเพิ่มหลายเท่าไงฮะ
ใช่ใช่
มันก็สามารถที่จะสร้างกำไรสร้างรายได้ให้กับประเทศได้ เป็นจำนวนมาก
อืม
อ่าใช่ฮะ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้เองฮะจึงทำให้บาเยิร์นเนี่ยกลายเป็นรัฐที่ดึงดูด บริษัทหลายๆบริษัทให้มาตั้งสำนักงานในรัฐนี้
อ่าค่ะ
อ่า และรวมไปถึงว่ามีบริษัทเยอรมันหลายๆบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Adidas
อืม
Puma
นี่ไง
BMW
ค่ะ
นะครับ Schaeffler หรือแม้แต่บริษัทประกันยักษ์ใหญ่อย่างเครือ Allianz ก็มีสำนักงานอยู่ที่บาเยิร์นหมดเลยฮะ
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
อ่า
เรียกได้ว่ามีชื่อหมดเลยนะ
ค่ะคือเขามีโรงงานผลิตรถยนต์
เออ
BMW อยู่ที่บาเยิร์นด้วยไหมคะที่มิวนิกอ่ะใช่ไหมคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่เป็นสำนักงานใหญ่
อืม สำสำ เรียกว่ามิวนิกเป็นเมืองของ BMW เลยดีกว่าฮะ
เออค่ะ
อืม
อ่าใช่ฮะเหมือนถ้าเป็นเมืองของบาเดนวัตเทนแบกอย่างรัฐที่พ่อบ้านอยู่เนี่ยครับสตุตการ์ดก็จะเป็นเมืองของเบนซ์ดัมส
อืม
อ๋อ
โอ้
เลอร์อ่า
โอ้
ครับ
คือ
คนใช้ Mercedes-Benz กันทั้งเมืองอย่างนั้น
ใช่ครับอะไรอย่างนี้คือ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เหมือนแบบว่า ก็คนในเมืองก็จะมีความภาคภูมิใจระดับหนึ่งว่านี่คือรถของเมืองฉัน
อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้ฮะ
อืม ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อ่า
เออ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีความสามารถและศักยภาพในการแข่งขันและการค้าขายค่อนข้างสูงฮะ
อืม อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่
ก็เลยส่งผลทำให้ GDP ของคนในรัฐนี้นี่สูงมากนะคะ คือ GDP ของรัฐอะสูงเพราะว่ารายได้ประชากรของเขาเนี่ยมันสูงมาก
สูงครับ
อืม
สูงครับสูง
ค่ะ
รายได้ของประชากรรู้สึกว่าถ้า GDP per capita ก็ถือว่า per ต่อหัวเนี่ยนะครับ
ใช่
น่าจะตกอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยทุกคนออกมาเท่ากับอยู่ที่ปีละประมาณ48,000ยูโร
อ๋อ
ต่อปี
โอ้โห
อ่า
เทียบเป็นเงินไทยอีกโอ้
หรือถ้า ก็คูณประมาณสัก40 30 37
ค่ะ อืม
ก็น่าจะตกประมาณสัก180,000
อืม
บาท ประมาณต่อคน
อืม
อ่าแต่นี่คือค่าเฉลี่ยเฉยๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ อื
อ่า
ม
น่าสนใจ
แสดงว่าคือแสดงว่าคนในบาเยิร์นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพนักงานของบริษัทเป็นพนักงานของโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
อืมไม่นะครับมีหลากหลายแบบครับเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยก็มีในภาคของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วย
อ๋อเออใช่ใช่
อ่า อ่าใช่ฮะอย่าง
ใช่โอ้โหที่นี่นี่ที่เที่ยวเยอะมาก
ปรา ใช่ฮะอย่างปราสาทวอลต์ดิสนีย์นอยชวายสไตน์ที่
ค่ะ
คนไทยมันเป็นหนึ่งในสถานที่ในฝันที่คนทั่วโลกอยากต้องมาเที่ยวมาเยือน
ต้องมา ค่ะอืม
อ่า ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงเมืองมิวนิกเองโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองแฟชั่นเมืองหนึ่งของโลกเลย
อ๋
อืม
อ่า
อ
มีเสื้อผ้าต่างๆมากมาย ให้เลือกสรรเรียกว่าแทบทุกแบรนด์บนโลกเลยมั้งครับ
อืม
<laughs> จะมาอยู่ที่นี่กันหมดใช่
ค่ะ
เรียกว่าช็อปสาวๆน่าจะช้อปปิ้งกันสนุกสนานเลยครับ
เออ แล้วสโมสรฟุตบอลเขาก็นำเงินเข้ารัฐค่อนข้างจะเยอะมากอย่างนั้นนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆไม่น่าจะแปลกนะครับว่าสมัยสโมสรนี้ถึงมีเงินอัดฉีดเยอะ
อืม
<laughs> เพราะเขาร่ำรวยมากนี่เองเนาะ
เออ
ใช่ฮะน่าจะตอบโจทย์คุณเสมาว่าทำไมทีมนี้มันเก่งจังเลย
อืม
เออ
อื
ครับ
ม
ใช่ไหม
ครับครับ
เออค่ะแล้วของรัฐของคุณอาร์ตนี่มีสโมสรฟุตบอลไหม
มีสตุตการ์ดไง
อ๋อสตุตการ์ด
มี
เออม้าขาวม้าขาวส
มีสตุตการ์ด
อ๋อเหรอ
ตุตการ์ดใช่
ใช
เออ่
ครับมีหลายๆทีมโอ้โหคุณเสมานี่เรื่องบอลนี่
ค่ะ
นั่นเลยฮะ
ฮะ เรื่องการเรื่องงานไม่ค่อยเอาครับเอาแต่เรื่องบอลนะฮะผมเนี่ย
ปึกมาก
บอกแล้วว่าเขาคอบอลคอบอล
เออสงสัยนอกจากมาหยิกแก้มหลานแล้วต้องมาดูบอลด้วยกันด้วยนะครับ
อื
โอ้แน่นอนอยู่แล้วฮะถ้า
ที่เยอรมัน
ม
อ่า
มีโอกาสจบโควิดนี่คงมีโอกาสครับคุณอาร์ตครับ
เออนี่เข้าไปดูค่ะคุณอาร์ตคะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยที่คุณอาร์ตไล่มา
โอ้โห
Adidas Puma BMW คือยังมี
ใช่ ซีเมนต์ด้วยนะฮะ
อีกเยอะซีเมน
มีเยอะเลยฮะ
อืม
ซีเมนนี่คือผลิตรถไฟฟ้า
อ่า
ประเทศไทยหลายๆนะทั้ง BTS เองทั้งMRT
ครับ
เออ
นี่ก็ใช้
อืม
ใช่ฮะ
รถของซีเมนต์
ก็มาจากที่เนี่ยแหละใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ครับรถอะไรอุปกรณ์รถไฟลิซีเมนต์นี่เนี่ยจะเป็นผลิตตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยมั้งฮะ
โอ
อ๋อหลายอย่าง
ที่มี
้
หลายอย่าง
product เยอะมากใช่ครับมี
ค่ะ
product เยอะมากเลย
ค่ะ
ใช่ อืม
ก็โอ้
น่าสนใจ
นั้นนะคะเพราะนี่ต้องบอกว่าอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งออสแลมออสแลมเป็นหลอดไฟที่
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
หลอดไฟเป็นหลอดไฟคือเป็นหลอดบริษัทหลอดไฟชื่อดังของเยอรมันเลย
อืม ค่ะ
ใช่ฮะบริษัทหนึ่งเลยซึ่งแตกตัวมาจากอีกบริษัทหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ใช่ฮะจนสามารถตั้งขึ้นเป็นบริษัทตัวเองได้
เออเครื่องเขียนเราโตมากับเฟเบอร์เขาเรียกอะไรเฟเบอร์คาสเตล
Faber-Castell ใช่ไหมฮะดินสอสี
โอ้ใช่ เออ
ต่างๆนานาโอ้เรียกว่าบริษัทในตำนานของเยอรมันนี่อยู่เมืองนี้ค่อนข้างเยอะเลยฮะ
อืมอืมค่ะก็ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญทางด้านอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็เก่าแก่
ใช่ฮะ แล้วก็สามารถ balance เรื่องของการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
อืม
อ๋อค่ะ
อ่า
แต่ช่วงนี้ก็คงจะนักท่องเที่ยวลดลงไปเยอะเนาะใช่ไหมคะ
เงียบไหมฮะแถวนั้น
ก็คงเป็นท่องเที่ยวกันเองในประเทศเนี่ยแหละครับ <laughs> ก็
อืม
อืม
มีระดับหนึ่งครับก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่อนุญาตให้ท่องเที่ยวก็คงจะแย่เหมือนกัน ใช่ครับต้องยอมรับเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ภาคการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นภาคที่ค้ำจุนเศรษฐกิจส่วนหนึ่งเหมือนกันฮะสำคัญมาก
ค่ะเห็นมีข่าวว่าเขาพยายามเคลื่อนไหวอยากจะแยกตัวเองออกมาเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับเยอรมนีเหรอคะ
อันนี้น่าจะเป็น ส่วนตัวนะครับมองว่าน่าจะทำได้ยากมากๆครับคือมีคนคิด
ค่ะ อืม
มีการพูดถึงอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องมากกว่าเพราะว่าเขามองว่าบาเยิร์นเนี่ยเสียภาษีก็เยอะนะ
ค่ะ อืม
รายได้ก็เยอะนะจนขนาดว่าเราเนี่ยสามารถตั้งประเทศได้เองได้แล้วแต่
อืม
อืม
ด้วยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคิดว่าน่าจะทำจริงๆเรื่องจริงๆเนี่ยทำได้ยากหรืออาจจะเป็นกุศโลบายในเรื่องของการหาเสียงของนักการเมืองของท้องถิ่นมากกว่า
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเขาเลือกเราเราจะแยกประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะ เออ
<laughs> น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้มากกว่า
แบบประมาณว่ารัฐนี้เลี้ยงคนทั้งประเทศเพราะว่าโอ้เสียภาษีเยอะเหลือเกินรายได้เยอะเหลือ
คือ
อืม
เกินอะไรอย่างนั้นเนาะอืม
อะไรประมาณนั้นครับก็คือเหมือนว่าทำให้คนบาเยิร์นเฮ้ยรักต้องเลือกพรรคนี้และอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นเรื่องของเกมการเมืองด้วยแต่เรื่องจริงๆคือถ้าจะแยกจริงๆยากมากฮะ
อืม
อืม
อืมค่ะแล้วบาวาเรียเนี่ยเขาก็มีวัฒนธรรมของเขาเห็นว่าเขามีชุดอันนี้เฉพาะของเยอรมันของที่รัฐนี้ไหมคะชุดประจำชาติของเขาอ่ะเขาจะมีงาน
ยากมาก ใช่
Oktoberfest
อ่า
โด่งดังมาก
<laughs> Oktoberfest เรียกว่าเทศกาลเมาดีกว่าครับ
อ๋อ <laughs> เทศกาลเมา
เทศกาลเมาทั้งเมือง
อันนี้ไงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เยอรมันดังนะ
<laughs> ไป
เออ
เบียร์
ยังดัง ดังครับเรียกว่าถ้าคุณเสมามาแล้วถ้า
เออ
ถ้าคุณเจมา
คุณเสมาชอบ <laughs> ชอบในเรื่องนี้นะครับ ก็นะบาเยิร์นในช่วงมิวนิกในช่วงของ Oktoberfest ของทุกปีนะฮะน่าจะเป็นอะไรที่
เออ เหรอ
อืม
ทั้งเมืองเลยฮะมองไปก็จะเห็น
อ๋อ
เบียร์เทศกาลเบียร์
โอ้โห
อื
เต็มที่เลยฮะ
ม
อ๋อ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 
อ่าเฉลิมฉลองกันเต็มพิกัดเลยฮะ
เอาแล้วปีนี้เขาจะจัดไหมแล้วมันจะคึกคืนเหรอฮะ
แล้วก็จะ
ไม่น่าจะจัด
คุณอาร์ต
ปีนี้ไม่น่าจัดครับ
ได้ไหม
ไม่น่าจัดเนาะ
ไม่สามารถจะจัดได้
อืม
ใช่ครับถ้าจัดก็คงต้องเว้นระยะห่างซึ่งคนกินเบียร์เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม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 
ค่ะ เนาะ เนี่ยแหละค่ะพอช่วง
ใช่ครับ
Oktoberfest พอดีเคยไปช่วงนั้นพอดีมองไปคนประชาชนเดินอยู่ในเมืองเนี่ยเขาจะใส่ชุดอะชุดประจำชาติของเขาเป็นเอี้ยมอะค่ะ
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวผมจำชื่อชุดไม่ได้
เออค่ะอันนั้นเฉพาะที่รัฐหรือว่าเป็นทั้งเยอรมันคะคือชุดอย่างนั้น
คือเท่าที่เข้าใจนะครับคือถ้าที่อาจรู้คือแต่เดิมเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
ชุดเริ่มต้นมาจากแถบนั้นจริงๆแต่ตอนนี้ฮะด้วยความที่ว่า Oktoberfest เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ที่มิวนิกแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่า มันกระจายไปทั่วๆประเทศแล้วแม้แต่เมืองสตุตการ์ดเองก็มีทางภาคเหนือเองก็มีเพราะฉะนั้นก็คือชุดนี้ก็เลยเป็นที่แพร่หลายคือใส่กันทั้งประเทศเลยฮะ
อืม อ๋
อ่า
อืม
อค่ะก็คือสุภาพบุรุษก็ใส่กางเกงขาสั้นถุงเท้าสีขาวสุภาพสตรีก็เป็นเอี้ยมอะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ เป็นเอียมใช่ครับ
เออ
ใช่ฮะรู้สึกจะชื่อเดือนเดลมาครับชุดอ่า
อ๋อทั้งคุณสุภาพบุรุษทั้งสุภาพสตรีก็เรียกเหมือนกันเหรอคะ
อ่า อ่า ของผู้ชายเดี๋ยวต้องขอข้อมูลอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าของผู้หญิงเรียกว่าอะไรนะคะ
อ่า ได้ฮะ เดือนเดลครับ
เดือนเดล
อ่าฮะ
ค่ะ
ยังไงยังไงขอเช็คข้อมูลตรงนี้อีกทีหนึงพอดี
ขอตาไว้ก่อนขอตาไว้ก่อนนะคะ
<laughs> พอดีพอดีไม่สันทัดเรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ฮะต้องขอยอมรับขอสารภาพเลย
อื ม
<laughs> ครับครับ
ใช่ อันนั้นคือต้องสัมภาษณ์ต้องคุยกับคุณภรรยาผมมากกว่า
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกคุณอาร์ตว่ามองชุดประจำชาติของเขาแล้วนึกถึงภรรยาคุณอาร์ตว่าใส่ชุดแบบนี้เนี่ยโอ้โหเหมาะสมสวยงามอย่างยิ่งเลย
อ๋อ เออ
เคยใส่ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณ
เคยใส่ไหม
ใส่ครับใส่ครับใส่ครับใส่ทุกปีครับใส่ทุกปีฮะ
เห็นไหมอืม อ๋อ
อ่า
ค่ะ เขาจะใส่ช่วงไหนอะคะใส่ช่วงไหน
ใช่ จริงๆใส่ช่วงเนี้ยแหละครับ Oktoberfest เนี่ยแหละครับ อาใช่ครับจริงใส่ช่วง
อ๋ออื่ ม ค่ะ
Oktoberfest หรือช่วงบางช่วงที่มีงานเทศกาลอะไรบางอย่างที่บางคนเขาก็นัดกันใส่เป็นชุดแฟนซีเลยก็มีฮะ อ่
อืม
อืม
า
ค่ะ
ใช่ฮะ
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะต้องรักษาไว้เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมของชาตินั้นๆน่ะนะคะ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าเขา
คุณ
เรียกว่าชุดบาวาเรียนเลยครับ
อ๋อชุดบาวาเรียนนี่ไงก็คือแคว้นบาวาเรียน
อ่า อ่า ดีเนี่ยใช่ครับเขาเรียกชุดบาวาเรียนเลยอ่า
ใช่ไหมเออ เออค่ะ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น เอออ่านว่าทักเท่นไม่ใช่เหรอคะตกลงเป็นเดือนเท่นเหรอคะ
มัน
เป็นเดือน
แล้วแต่เดินเต้นครับแล้วแต่
ออกเสียงเดินเท่น
ออกเสียงได้ฮะ
ออกเสียงแบบภาษาเยอรมันนะคะ
อ่า
ค่ะโอ้
ใช่ฮะ
ค่ะโอ้
อ่า
ได้ความรู้เยอะแยะเลยคุณเสมามีอะไรจะถาม
ครับ ผมกำลังชื่นชมกับเจ้าชุดของชาวบาวาเรียนอยู่น่ารักแล้วก็สวยงามมากเลยนะ
ถึง อืม อืม
เออ
อ่าเท่นะฮะสไตล์
แล้ว เวลา
เท่
คือ
เท่
เท่เท่
แล้วเขาใส่กันแบบ
เหมือนกันนะ
ภาคภูมิใจมาก
อืม
สุภาพบุรุษ
ใส่ทั้งเมืองเลยฮะ
สุภาพบุรุษใส่กางเกงขาสั้นเดินไปไหนมาไหนในเมืองนี่แบบไม่มีเก้อไม่มีเขินเลยไม่มีอายขนหน้าแข้งเลยนะคะ
สนุกเลยฮะ <laughs> ก็อาจจะต้องมีแต่งนิดนึงฮะแต่งนิดนึง <laughs> อะไรอย่างงี้
ครับครับ
ค่ะ
ใช่ฮะ
นะ ก็เป็นเรื่องราวของเยอรมัน
อ่า
อืม
คุณอาร์ตมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังไหมคะแฟนๆคุณอาร์ตทั้งนั้นเลยค่ะฟังอยู่
ครับ เอาละครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพ่อบ้านเยอรมันนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามขอบคุณทางจสร้อยด้วยครับที่ให้โอกาสเข้ามาแชร์เรื่องราวของเยอรมันตลอดเลยฮะ
อืม ค่ะ
ยินดีมากๆเลยครับผม
นะคะต้องขอบพระคุณมากๆที่สละเวลาเห็นว่าต้องไปเลื่อนนัดด้วยนะเพื่อเข้ามา
ฮะ
โอ้โหขอบคุณมากๆครับคุณอาร์ต
คุยกัน
ยินดีครับผมยินดีครับยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาแชร์กันเรื่องราวอื่นกันมีอีกหลายเรื่องของเยอรมันที่อยากแชร์ครับ
ค่ะ
ฮะแน่นอนและหนึ่งในเรื่องที่คุณผู้ฟังอยากฟังก็คือเรื่องเรือดำน้ำเมื่อสักครู่ที่คุณอาร์ตบอกว่าจะเอาไปเขียนด้วย
อืม
โอเคครับเดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อน
อ๋อ
ได้
นะครับ
จริงๆจริงๆเขาเป็นตำนานเลยนะเรือดำน้ำของเยอรมันเนี่ย
ได้ได้ ก็นี่ไงเราจองคิวคุณอาร์ตไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าคุณอาร์ตเนี่ยได้ข้อมูลศึกษามาเขียนเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราจองเป็นที่แรกเลยนะคุณอาร์ตนะ
โอ้
อืม
ได้ครับยินดีครับยินดีครับครับผมเดี๋ยวคุณเสมาส่งใบจองให้ผมเลยนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ต้องมีใบจอง
ต้องมีใบจองด้วยนะได้เลยได้เลย
เออ นะ
คุณเล่นครับคุณเล่น
มี ซื้อสองแถมหนึ่งอะไรแบบนั้นป่ะ
โปรโมชั่นใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นครับผม
เออ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยคุณอาร์ต
ขอบคุณนะค
ครับผมยินดีค
คร
ะ
รับัผมสวัสดีครับ
บขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะก็ลืมไปว่าอยากจะบอกคุณอาร์ตว่าฟังจสร้อยได้ผ่านแอปพลิเคชัน JS100 แอปพลิเคชันฟังได้ทั่วโลกนะคะ
สวัสดีครับ ฮะ แอปพลิเคชันด้วย อ่าครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกเดี๋ยวนี้ก็ฟังได้หมดแล้วนะ
ค่ะ นี่ ใช่
นะ
ช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
ครับ
คุยเล่า-เม้าท์-ข้ามทวีป